สาม เหตุผลที่อัลลอฮฺส่งแมวเข้ามาหาตัวเรา หนึ่ง อัลลอฮฺทรงให้เรารู้ว่าอาหารที่อยู่ในมือเรานั้น แท้จริงแล้ว ไม่ใช่ริสกีของเราทั้งหมด สอง แท้จริงแล้ว การแบ่งปันอาหารให้แมวนั้น อัลลอฮฺจะทรงตอบแทนความดีให้กับเราหนึ่ง ความดี พระองค์จะทรงตอบแทนด้วยกับสิบความดี สาม ถ้าเราปฏิเสธที่จะให้อาหารกับแมวนั้น แท้จริงแล้วเรากำลังปฏิเสธริสกีใหม่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะมอบให้กับเรา ริสกีนั้นไม่จำกัดเพียงแค่เงินทองเท่านั้น แต่ยังหมายถึงชีวิตความเป็นอยู่อื่นๆอีกด้วย จงแบ่งปันริสกีที่มีด้วยความบริสุทธิ์ใจ แม้จะเป็นผู้คนหรือสัตว์ แท้จริงอัลลอฮ์จะทรงตอบแทนความดีของท่าน ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้ที่มีความอ่อนโยน และชมชอบแมวเป็นอย่างมาก ท่านนบีมีแมวตัวโปรดตัวหนึ่งชื่อ มูอัสซะ และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับท่านนบี กับเจ้าเหมียวมูอัสซะว่า ครั้งหนึ่งมีเสียงอาซาน การเรียกร้องไปสู่การละหมาดดังขึ้น ในขณะที่มูอัสซะกำลังหลับไหลอยู่บนผ้าผืนหนึ่งของท่านนบี ท่านนบีต้องการจะเอาผ้าผืนนั้น แต่ก็เกรงว่าถ้าดึงผ้าผืนนั้นออก จะเป็นการรบกวนมูอัสซะ และจะทำให้มันตื่นขึ้นได้ ดังนั้นท่านจึงตัดผ้าส่วนที่เหลือที่ไม่ถูกทับ และปล่อยให้มูอัสซะ นอนต่อไป ณ ที่นั้น การรักแมวเป็นสิ่งดี รักในสิ่งถูกสร้าง คือเป็นการรักอัลลอฮ์ด้วย อันฮัมดุลิลละห์ ขอขอบคุณเนื้อหาบทความสุมนมาเซง สาม เหตุผลที่อัลลอฮ์ส่งแมวเข้ามาหาตัวเรา หนึ่ง อัลลอฮ์ทรงให้เรารู้ว่า อาหารที่อยู่ในมือเรานั้น แท้จริงแล้ว ไม่ใช่ริสกีของเราทั้งหมด สอง แท้จริงแล้ว การแบ่งปันอาหารให้แมวนั้น อัลลอฮ์จะทรงตอบแทนความดีให้กับเราหนึ่ง ความดี พระองค์จะทรงตอบแทนด้วยกับสิบความดี สาม ถ้าเราปฏิเสธที่จะให้อาหารกับแมวนั้น แท้จริงแล้วเรากำลังปฏิเสธริสกีใหม่ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะมอบให้กับเรา ริสกีนั้นไม่จำกัดเพียงแค่เงินทองเท่านั้น แต่ยังหมายถึงชีวิตความเป็นอยู่อื่นๆอีกด้วย จงแบ่งปันริสกีที่มีด้วยความบริสุทธิ์ใจ แม้จะเป็นผู้คนหรือสัตว์ แท้จริงอัลลอฮ์จะทรงตอบแทนความดีของท่าน ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้ที่มีความอ่อนโยน และชมชอบแมวเป็นอย่างมาก ท่านนบีมีแมวตัวโปรดตัวหนึ่งชื่อ มูอัสซะ และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับท่านนบี กับเจ้าเหมียวมูอัสซะว่า ครั้งหนึ่งมีเสียงอาซาน การเรียกร้องไปสู่การละหมาดดังขึ้น ในขณะที่มูอัสซะกำลังหลับไหลอยู่บนผ้าผืนหนึ่งของท่านนบี ท่านนบีต้องการจะเอาผ้าผืนนั้น แต่ก็เกรงว่าถ้าดึงผ้าผืนนั้นออก จะเป็นการรบกวนมูอัสซะ และจะทำให้มันตื่นขึ้นได้ ดังนั้นท่านจึงตัดผ้าส่วนที่เหลือที่ไม่ถูกทับ และปล่อยให้มูอัสซะนอนต่อไป ณ ที่นั้น การรักแมวเป็นสิ่งดี รักในสิ่งถูกสร้าง คือเป็นการรักอัลลอฮ์ด้วย อันฮัมดุลิลละห์ ขอขอบคุณเนื้อหาบทความสุมนมาเซง